สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะเป็นโจทย์ปัญหาหาค่าต่ำสุดนะ ตัวอย่างคำถามที่นักเรียนม.ต้นก็สามารถทำได้ทุกข้อ นะคำว่าทำได้ทุกข้อบางข้อก็เห็นอย่างชัดเจน นะบางข้ออาจจะนึกถึงแคลคูลัสนะอนุพันธ์หาค่าสูงสุดต่ำสุด นะแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยนะอยู่ในหัวข้อเบญจกายนะ ปัญหาไหนที่ยากเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นนะเรขาคณิตเนี่ยคำว่าเบญจกายคือเปลี่ยนปัญหาค่าสูงสุดต่ำสุด ไปเป็นปัญหาเรขาคณิตนะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปนะใช้วิธีเบญจกายนะข้อไหนง่ายก็ทำซะก่อนนะอ่ะมาดูกัน นะเด็กม.ต้นทำได้ทุกข้อนะ ข้อ1เห็นชัดเจนนะ ค่าต่ำสุดนะ36นะเพราะว่า x กำลังสองเป็นเลขบวกนะเพราะฉะนั้น f(x) มากกว่า 36 ทุกค่า x นะและ f0 มันคือ 36 เพราะฉะนั้น 36 ก็เลยเป็นค่าต่ำสุดนะถ้าพูดแบบวิชาแคลคูลัสก็ค่าต่ำสุดสมบูรณ์ นะ ถัดไปข้อ 1 ข้อ 2 คล้ายกันนะ36 บวกนิดนึงนะมันก็มากกว่าหรือเท่ากับ 36 พอถอดรูท มันก็เลยมากกว่า6นะ f0 มีค่าเป็น 6 ก็แปลว่า ฟังก์ชันข้อ2เนี่ยมีค่าต่ำสุดสมบูรณ์เท่ากับ 6 เมื่อ x เป็น 0 ข้อ3นะนักเรียนม.ต้นก็พอทำได้นะ โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับกำลังสองสมบูรณ์มาช่วย ดูในกรอบสีเขียวนะ ข้างในก็จัดรูปนะรวมเทอมเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็แปลว่า นะ9บวกอีกนิดนึงนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยมากกว่าหรือเท่ากับ3นะ f12 มีค่าเป็น3เพราะฉะนั้น3เป็นค่าต่ำสุดสมบูรณ์ของฟังก์ชันในข้อ3นะส่วนข้อ4เนี่ย จะจัดรูปแบบนี้มันก็มี2พจน์นะ จะใช้ความรู้นักเรียนม.ปลาย หาอนุพันธ์หาจุดวิกฤตนะฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดก็ไปลองกันนะ ในคลิปนี้จะไม่ใช้อนุพันธ์หรอกนะจะใช้เบญจกาย เรขาคณิตแท้ๆกล่าวไว้ยังไงนะเรามาดูกันนิดหนึ่ง มีเส้นตรง OD นะ AO ตั้งฉาก BD ตั้งฉากนะ C เป็นภาพสะท้อนของจุด B เทียบกับเส้นตรง OD ก็แปลว่า BD กับ CD ยาวเท่ากันละนะ AC ตัด AO ที่จุด E นะ เพราะเราก็จะได้ว่า EB กับ EC ยาวเท่ากัน ให้ P เป็นจุดบนเส้นตรง OD นะ AP บวก PB นะจะเท่ากับนะ AP บวก PC เพราะว่าเส้นสีแดงเส้นนี้เป็นภาพสะท้อนเทียบกับ OD เลยยาวเท่ากัน สามเหลี่ยมนะ APC ด้าน2ด้านรวมกัน ยาวกว่าด้านที่3ก็แปลว่ามันต้องมากกว่า AC นะ สรุปแล้วนะ AP บวก PB มากกว่าหรือเท่ากับ AC แน่นอนนะและจะเท่ากับ AC ก็ต่อเมื่อ P มาทับจุด E เพราะโดยใช้เรขาคณิตแท้ๆนะ AP บวก PB มีค่าต่ำสุด เท่ากับ นะ AC ต่อไปเราจะเอาเรขาคณิตแท้ๆนี้ไปประยุกต์ใช้กับโจทย์ ค่าสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชัน f(x) เมื่อกี้นี้กันนะ เรขาคณิตวิเคราะห์นะใส่พิกัดกันแล้วนะ O จุดกำเนิด A พิกัด 06 D พิกัด 12 0 นะ B 12 3 ภาพสะท้อนก็ลงมาข้างล่าง 12 ลบ 3 E เป็นจุดนะ ตัดของ OD กับ AC นะพอใช้เรขาคณิตวิเคราะห์ก็นะหาสมการเส้นตรง AC หาจุดตัดแกน x พิกัดเป็น 80 นะ P เป็นจุดใดๆเลื่อนซ้ายขวานะก็จะพบว่า AP นะ บวก PC นะหรือ AP บวก PB นะก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ AC เสมอนะอ่ะมาอ่านหนังสือกันทีละบรรทัดนะ ให้ O เป็นจุดกำเนิด D พิกัด 12 0 A พิกัด 06 B 12 3นะ AO ตั้งฉาก OD นะ BD ตั้งฉากกับ OD C พิกัดเป็น 12 ลบ 3 เพราะเป็นภาพสะท้อนลงมาด้านล่าง เส้นตรง AC นะพอเรามีเรขาคณิตวิเคราะห์ใช้งานก็ y ลบด้วยลบ3หารด้วย x ลบ12เท่ากับ6ลบด้วยลบ3และ0ลบ12ได้สมการเส้นตรง AC คือ y เท่ากับ6ลบ3ส่วน 4x นะ พอ y เป็น0 x ก็เป็น8นี่คือจุดตัด นะ AC ตัด OD ที่จุด E พิกัด80นะความยาว AC เรขาคณิตวิเคราะห์ก็จุดปลายลบจุดเริ่มต้นกำลัง2เห็นไหมจับบวกกันถอดรูทได้เป็น15อันนี้ก็เอาเรขาคณิตแท้ๆมาเทียบกับเรขาคณิตวิเคราะห์ ให้ p x 0เป็นจุดใดๆบนแกน x เนี่ย ความยาว AP ก็เป็น x ลบ0กำลัง2แล้วก็0ลบ6กำลัง2ก็คือ square root x กำลัง2บวก36นะความยาว PB นะ x ลบ12กำลัง2บวก0ลบ3กำลัง2ก็ออกมาเป็นตัวนี้นะก็ไปตรงกับสูตรฟังก์ชัน f(x) ในข้อ 4 ตอนต้นนะ พัน f(x) ก็คือ AP บวก PB มีค่าต่ำสุดเท่ากับ AC นะ ต่ำสุดเกิดตอนไหนเกิดตอนที่จุด P มาทับจุด E นะเพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดของฟังก์ชันก็มีค่าเท่ากับ15นะตอนที่ x มีค่าเป็น 8 เห็นไหมเรานำความรู้เรขาคณิตแท้ๆเรขาคณิตวิเคราะห์มาช่วยในการหาค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนี้ได้นะ ต่อไปเราก็จะสรุปเป็นขั้นตอนนะเมื่อกี้นะ ทบทวนเรขาคณิตแท้ๆนะเทียบมาเป็นเรขาคณิตวิเคราะห์แล้วโยงมาสู่ฟังก์ชัน f(x) ต่อไปถ้านักเรียนเจอโจทย์ปัญหาตรงไปตรงมานะ ให้ f(x) เท่ากับ square root x กำลัง2บวก36บวกด้วย square root x กำลัง2ลบ 24x บวก153ให้หาค่าต่ำสุด นะเราก็มองโครงสร้างเลยนะ x กำลัง2บวก36ก็มองเป็นนะ ความยาว AO จากโจทย์ข้อเดิมนะขอสรุปเป็นขั้นตอนการทำงานแบบนี้นะ จงหาค่าต่ำสุดของ f(x) นะ square root x กำลัง2บวก36บวก square root x กำลัง2ลบ 24x บวก153แล้วก็จัดรูปพิชคณิตนะตัวนี้ให้สอดคล้องกับคำว่า ความยาวนะ AP นะก็คือ x ลบ0กำลัง2บวก0ลบ6กำลัง2อีกเทอมหนึ่งนะจัดรูปดูว่าอยู่ในเทอมของ x ลบ12ตัวนี้0ลบ3นะจัดรูปกัน แล้วก็เลือก 12 3 เป็นจุด B นะ จุด A คือ 0 6 จุด B คือ 12 3 นะเห็นไหมจากโจทย์ให้มาเราก็ได้จุด AB แล้ว นะก็เรียกว่าขั้นที่ 1 หาพิกัดของจุด AB นะ ขั้นที่ 2 หาภาพสะท้อนของ B เทียบกับแกน x นะ ขั้นที่3นะหาสมการเส้นตรง AC หาจุดตัด นะ เพราะความยาว AC คือค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน f นะ x ที่จุดตัดคือ x ที่ทำให้เกิดค่าต่ำสุด เห็นไหมเป็นขั้นเป็นตอนเลย 1. จัดรูปหาพิกัดของจุด A กับจุด B นะ 2. หาภาพสะท้อนของ จุด B นะหาพิกัด C ต่อไปหาสมการเส้นตรง AC นะแก้สมการหาค่า x นะก็ได้ค่าต่ำสุดแล้วก็ x ที่ทำให้เกิดค่าต่ำสุด นะตัวอย่างนี้นะ ขั้นที่1นะเน้นเป็นขั้นตอนนะขั้นที่1หาจุด A กับจุด B ให้ได้นะ x กำลัง2บวก16นะตัวนี้ก็กำลัง2สมบูรณ์นะเขียนโครงสร้างเป็นนะ x 0ก็คือพิกัดจุด P นะพิกัดจุด A ก็0 4 x 0ตัวนี้คือพิกัดจุด P นะ15 8ก็คือพิกัดจุด B ได้จุด A กับจุด B ละ ภาพสะท้อนนะก็เป็น15ลบ8ความยาว AC รู้แล้วนะแปลว่า ค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนี้รู้แล้วล่ะ square root 369 x ที่ทำให้เกิดค่าต่ำสุด หาสมการเส้นตรง AC นะแทนค่า y เป็น0หาค่า x ได้ x เป็น5 ฟังก์ชันนี้มีค่าต่ำสุด นะเท่ากับ square root 369 เมื่อ x มีค่าเป็น 5 เห็นไหมเป็นขั้นเป็นตอนเลย 1 หาจุด AB 2 หาจุด C ความยาว AC ได้แล้วนะ เส้นตรง AC ตัดแกน x นะ ได้ค่า x ที่ทำให้เกิดค่าต่ำสุด นะอยู่ในคลิปเบญจกายก็ไม่เรียกสูตรนะเรียกคาถาซะเลยนะ ABC มากกว่า0นะ fx มีสูตรเป็น x กำลังสองบวก a กำลังสอง บวกกับ square root x ลบ b กำลังสองบวก c กำลังสอง ค่าต่ำสุดของฟังก์ชันที่มีโครงสร้างแบบนี้ คือ square root นะ b กำลังสองบวก a บวก c กำลังสองเกิดตอนไหนเกิดตอนที่ x มีค่าเป็น a คูณ b หารด้วย a บวก c นะหลักคิดก็คือนะ จากโครงสร้างสูตรนี้นะ เราก็เลือก a เป็น จุด 0a นะ เลือกจุด B เป็นนะ BC ภาพสะท้อนลงมาด้านล่างก็ B ลบ4เพราะฉะนั้นความยาว AC ก็เลยมีค่าเท่ากับ square root b กำลัง2บวกกับ a บวก c กำลัง2เห็นไหมได้ค่าต่ำสุดละ จุดที่ทำให้เกิดค่าต่ำสุดเราก็หาสมการเส้นตรง AC นะ y ลบ a หารด้วย x ลบ0เท่ากับ ลบ c ลบ a หารด้วย b ลบ0นะ แทนค่า y เป็น0หาค่า x ก็ได้พิกัดจุด e ละนะ เพราะคาถาเบญจกายก็คือเทียบโครงสร้างสูตรจากเดิมนะเป็นเรื่องของการหาค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน นะเปลี่ยนเป็น เรขาคณิตแท้ๆเรขาคณิตวิเคราะห์ กลายเป็นสูตรไปเลยนะ ต่อไปเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมนะ คำถามเดียวกันนะแต่ทำให้ดู2วิธี เรียกว่าเตรียมความพร้อมสำหรับ นะดูคลิปต่อไปนะ นี่ฟังก์ชันเดิมนะไปดูหน้า10กันนิดหนึ่ง นะฟังก์ชันเดียวกันนะเดี๋ยวจะสอนวิธีทำทั้ง2แบบนะ ในคลิปนี้นะเน้นวิธีหาภาพสะท้อนที่กับแกน x เนี่ยในคลิปต่อไปก็จะสอนอีกวิธีหนึ่ง จงหาค่าต่ำสุดของ f(x) เท่ากับ square root x กำลัง2บวก9บวกกับ square root x กำลัง2บวก 6x บวก45นะแล้วก็จัดรูปตัวนี้นะ x กำลัง2บวก9เขียนเป็นนะ x ลบ0กำลัง2บวก0ลบ3กำลัง2แล้วเลือกพิกัด a เป็น0 3นะตัวนี้กำลัง2สมบูรณ์นะเขียนเป็น x ลบ3กำลัง2บวก0ลบ6กำลัง2และเลือกจุด c เป็น3 6เห็นไหมจัดรูปเป็น3 6ภาพสะท้อนของ3 6คือ3ลบ6นะเพราะฉะนั้นความยาว AD นะก็คือ3 รูท10เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้นะมีค่าต่ำสุดเท่ากับ3คูณรูท10เกิดตอนไหนเกิดตอนที่เส้นตรง AD ตัดแกน x เส้นตรง AD ก็ y ลบ3หารด้วย x ลบ0นะลบ6ลบ3หารด้วย3ลบ0นะแทนค่า y เป็น0ได้ x เป็น1แปลว่าฟังก์ชันนี้นะมีค่า ต่ำสุดเท่ากับ3รูท10เกิดตอนที่ x เป็น1นะเพราะหลักคิดในคลิปนี้นะหรือในตัวอย่างนี้คือ เลือกจุด A เลือกจุด C นะ แล้วก็วางกระจกตามแนวแกน x D เป็นภาพสะท้อนของ C เทียบกับแกน x นะแล้วก็ได้ PD เป็นภาพสะท้อนของ PC นะแต่ว่านะพิสูจน์ให้ดูหมดแล้วนะว่าโครงสร้างฟังก์ชันนี้ นะโดยใช้เรขาคณิต นะสามารถหาค่าต่ำสุด พร้อมทั้ง x ที่ทำให้เกิดค่าต่ำสุดได้ นี่คือเนื้อหาที่อธิบายโดยละเอียดในคลิปนี้นะ อีกวิธีหนึ่งนะ จะนำมาใช้ให้เห็นเลยนะแต่ว่าหลักการก็จะ อธิบายโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะ ในคลิปหมายเลข 871 นะ จะสอนเรื่องการหาค่าต่ำสุดโดยใช้เรขาคณิตตามที่อธิบายในตัวอย่างนี้นะ จงหาค่าต่ำสุดของ f(x) เท่ากับ square root x กำลัง2บวก9บวกกับ square root x กำลัง2ลบ 6x บวก45นะการจัดรูปคล้ายกันนะแต่ว่า x กำลัง2บวก9จัดรูปเป็น x ลบ0กำลัง2บวกกับ3ลบ0กำลัง2นะ เพราะเราเลือกจุด A เป็น0 0นะ ให้จุด P เป็น x 3เห็นไหมจากโครงสร้างตัวนี้เลือกจุด A เป็น0 0เลือกจุด P เป็น x 3ถัดไปโครงสร้างนี้นะจัดรูปและเป็น x ลบ3กำลัง2บวกกับ3ลบ9กำลัง2นะ เพราะเลือกจุด D มีพิกัดเป็น3 9ต่อไปนะลากเส้นตรง y เท่ากับ3ความยาว AD นะ จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ AP บวก PD เสมอนะได้เหตุผลเรขาคณิตว่า ด้าน2ด้านของรูปสามเหลี่ยมรวมกันยาวกว่าด้านที่3เพราะฉะนั้น AP บวก PD มากกว่าหรือเท่ากับเส้นสีแดง เพราะค่าต่ำสุดของนะ AP บวก PD ก็คือความยาว AD นั่นเอง นะความยาว AD ก็เป็น3รูท3มาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะ ด้านนี้3ด้านนี้9นะก็เป็น square root 90 ฟังก์ชันนี้นะมีค่าต่ำสุดเมื่อ x มีค่าเท่าไหร่ นะเราก็หาสมการเส้นตรง AD เห็นไหม สมการเส้นตรง AD ตัด นะเส้นตรง y เท่ากับ3ตรงไหนตัดตรงนี้ นะ e พิกัดเป็น1 3เพราะการหาค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนี้นะเลือกทำได้2แบบนะ นั่นคือดูภาพสะท้อนเทียบกับแกน x ตามที่อธิบายในคลิปนี้นะ สรุปแล้วนะการหาค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน f(x) ที่มีสูตรเดียวกันแบบนี้นะ เลือกทำได้2แบบก็คือแบบที่อธิบายโดยละเอียดในคลิปนี้นะหรือ แบบที่อธิบายในตัวอย่างหน้านี้นะ คำอธิบายโดยละเอียดจะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งในคลิปหมายเลข 871 ก็ติดตามกันได้นะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ